สวัสดีครับ วันนี้พามาดู รถแต่งอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ รอบนี้ ก็ตัวนี้จะเป็นตัว Wildtrak นะครับ เอ่อแต่ง Hamer แล้วก็ยกนะครับ แรปสีด้วยนะครับ ตัวนี้ นะครับเดี๋ยวพาชมนะครับ กันชนจะเป็น Hamer นะครับ แล้วก็ช่วงล่างก็ยกนะครับ แม็กยางก็เป็นขนาด ยี่สิบสอง นะครับลบสี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถ้าใครดูรีวิวก็จะจำได้นะครับ เป็นตัว Wildtrak สีดำครั้งก่อนที่รีวิวนะครับ แล้วก็คราวนี้รถเนี่ยแต่งเสร็จแล้วไป ใส่ตัว Wide Body มาแล้วนะครับนะครับ Wide Body ไป Wide Body มาแล้วนะครับ แล้วก็ แรปสีมานะครับ ทุกอย่างก็เสร็จสับเรียบร้อยครับ ใน Hamer อันนี้กันชนนะครับ ตกแต่งจากตัว Wildtrak นะครับ ตัวนี้ ไฟก็เปลี่ยนนะครับ เป็น ไฟมัดแต่งนะครับ นี่ครับ บันไดข้างก็ Hamer นะครับ กันชนหน้า Hamer roll bar Hamer อ่า คือ เป็นชุด Hamer เลยครับ ไฟท้ายตัว C นะครับ กันชนท้ายก็ Hamer นะครับ ตัวนี้ ช่วงล่างก็ยกนะครับ แล้วก็โช้คก็เปลี่ยนนะครับ ตัวปรับระดับก็เป็นของ Profender นะครับ นะครับ ด้านข้างก็ตัว XLT ก็ยังอยู่นะครับ XLT Manual นะครับ ตัวนี้ ไฟหน้าก็เปลี่ยน เป็นไฟมาแต่งนะครับ เป็น Blue Eye นะครับ ตัวนี้เป็น Red Eye นะครับ พอสตาร์ทเครื่องเปิดไฟเนี่ยเป็นไฟสีแดงนะครับ นี่ ส่วนด้านนี้ XL Plus นะครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับ แต่งเรียบร้อยแล้วรอส่งมอบนะครับ ตัวนี้ก็อยู่โปร สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อย่างที่ผมบอกตัวที่ขายดี สีที่หายากนะครับ สีดำนี่นะครับ สีดำ ก็แต่งไม่มีอะไรมากครับ ก็เหมือนตัว ตัวที่เราขายในเบอร์ชัวปกติเลยนะครับ แม็กยางก็เป็นตัวมอนเตอร์ นะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รับรถ ผ่อน เก้าพันหนึ่ง นะครับ แปดสิบสี่ งวด XL Plus นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว Everest นะครับ รอส่งมอบพรุ่งนี้นะครับ Everest Sport นะครับ เป็นตัวสปอร์ต ก็ไฟท้ายก็เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ตัวครอบ เอ่อคาดไฟท้ายด้วยนะครับ ตัวนี้ก็แต่งดำทั้งคันนะครับ เน้นสีดำครอบทุกอย่างที่เป็นโครเมียมนะครับ แม็กยางลูกค้ายังมีความต้องการใช้ตัวแม็กตัวเดิมนะครับ เป็นขอบ ยี่สิบ เอเวอเรสต์สปอร์ตจะเป็นแม็ก ยาง ขนาด ยี่สิบ นะครับ ไม่ใช่ สิบแปด นะครับ นี่ครับ สีดำ คนต้องถูกโฉลกเท่านั้นนะครับ ถึงจะขับสีดำทั้งคันนะครับ อันนี้ก็ Wildtrak นะครับ แต่ง Wide Body นะครับ แล้วก็แรปสีสีเขียวทหารนะครับ อันนี้ก็ XLT เฮ้ย อันนี้ XL Plus โปร สามหมื่นเก้าพัน ทำงานครับ ตัวนี้เดี๋ยวรอส่งมอบ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ แต่งแบบนี้ นะครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับ ก็เลยจะดำหน่อย โอเคครับ